ใครหาอยู่นะ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับได้คศ สิบเก้าจุดยี่สิบ เลยนะครับผ่อนถูกมากนะผ่อน สามพันสองร้อย ห้า ปีนะครับได้ ศูนย์เจ็ด เลยนะครับผม เงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นไปดูรอบคันไป ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมก็คันนี้นะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะคศ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ สิบเก้าจุดยี่สิบ เลยนะรถมือเดียวนะครับเดิมๆนะแต่มีของแต่งนะครับมีของแต่งพร้อมหล่อๆเลยนะครับผมโอเคเรามาดูรอบคันนะ นี่ครับผมกระจกไม้แฮนด์แต่งมา Racing Power นะครับ นี่ของ Racing Power นะแล้วก็ชิวแต่งมานะครับผม นอกนั้นเดิมๆฮะไม่มีอะไรเดิมๆนะครับผมประมาณนี้เอ่อ ยางเป็นยางเดิมฮะกาดหม้อน้ำแต่งมาตรงรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับผมจานเบรกก็สวยๆนะประมาณนี้นะครับ เครื่องสวยนะครับประมาณนี้เลยนะครับเครื่องแบบสวยๆเลย นะพร้อมใช้งานนะ ผ่อนถูกมากอะผ่อน สามพันสองร้อย นะครับผมห้าปีนะ แล้วก็ สามพันเก้าร้อย แค่สี่ปีเท่านั้นได้ศูนย์เจ็ดเลยนะครับ Master of Torque นะครับยางหน้าหลังยังเป็นยางเดิมเห็นไหม นี่โอ้โหจานเบรกหลังก็สวยนะครับผมท้ายสั้นใส่มาให้ตรงรุ่นนะครับท้ายสั้นใส่มาให้ตรงรุ่นเลย ไฟเลี้ยวแต่งนะครับเป็นของหน้าเป็นของโคโซ่นะนี่ครับนะเบาะเดิมๆสวยๆนะครับ ประมาณนี้นะ ดูฝั่งนี้อ่ะดูฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็โซ่สเตอร์โซ่สเตอร์จะเป็นโซ่สเตอร์เดิมนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะฮะประมาณนี้ นี่ครับ เครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับเครื่องฝั่งนี้สวยๆเลยนะ เดิมๆเน้นเดิมๆมารถมือเดียวด้วยนะครับ ออกใหม่ก็เอาเรื่องอยู่นะสามแสนนะสองแสนเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับผมออกใหม่ อ่ะประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรครับคันนี้ก็เดิมๆเบาะเดิมๆนะคำเตือนอะไรอยู่ครบนี่ครับยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับผมประมาณนี้เลย นะข้างบนก็ไม่มีอะไรเดิมๆนะกุญแจมีสองดอกนะครับ กุญแจมีสองดอกนะแล้วก็ ภาษีพบอะไรครบนะครับ นี่เลขไมล์เดี๋ยวผมกดเลขไมล์ให้ดูนะเลขไมล์อยู่ สองหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับ ก็โซ่ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมนะครับผมยางเป็นยางเดิมอยู่เลยนะครับท้ายสั้นเนี่ยตรงรุ่นนะมีไฟ ส่องป้ายทะเบียนด้วยอ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องกัน ทีเดียวอยู่เลยนะครับ เงินสดฮะ หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นเท่าไหร่ดีหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทแล้วก็ จัดไฟแนนซ์นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับผมฟรีค่าจัดเลยนะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับผมก็ดำเนินเอกสารทุกอย่างก็ฟรีหมดนะครับ ก็ประมาณหมื่นหนึ่งครับผมจ่ายให้ต่อคันนะครับผมก็เงินสดก็คุ้มฮะหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทไปออกมือหนึ่งเนี่ยสามร้อยยังไม่ได้นะครับผม มา Bike Nice Shop สภาพแบบนี้ได้ เจ็ดร้อยซีซีเลยนะ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยครับ ใครหารุ่นไหนอยู่นะครับลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้เข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะครับผมหรือว่าต่างจังหวัดก็ดูคลิปวิดีโอ รีวิวรอบคันได้นะครับผมโอเคนะ ก็ต่างจังหวัดก็เสียแค่ค่าส่งอย่างเดียวครับ นะครับอย่างอื่นก็ฟรีหมดเลยนะครับผม ตามนั้นฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไว้ด้วยครับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด คศ สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับผม